ส่วนที่ราชบุรีครับให้ไปดูภาพจากเพจแม่ทัพลิงนะครับเมื่อพระถูกผีเข้าเขาอ้างว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
อะฮะ
พระถูกผีเข้าแล้วสุดท้ายต้องไปให้ฆราวาสซึ่งเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่ราชบุรี
ออกมาเวสาพุสะเวสาพุสะ
ช่วยเหลือ มันเลยเกิดภาพแบบนี้ฮะเดี๋ยวลองไปชมดูก่อนนะครับ
เวสาพุสะออกมาออกมาออกมา ออกมา ออกมาสะพุสะเวสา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 พุสะออกมาเวสาพุสะเวสาพุสะเวสาพุสะออกมาออกมาออกมา ออกมา ออกมามาอยู่กับพระทำไม ออกมา ออกมา มาอยู่กับพระทำไม จะออกไม่ออก ออกมา ออกมา ออกมาดีๆนะออกมาออกมา ออกมาเลยมาแฝงกับผ้าเหลืองได้ยังไง จะยอมไม่ยอม ฮะ ฮะ เอาค่อยๆประคองลงมาเลยผู้ชายประคองลงนอนเลย ไม่ยอมง่ายหรอก
ไอ้หมอ เฮ้ยกูเจ็บกูเจ็บ
ไป ไป
กูเจ็บโอ้ยโอ้ยทำอะไรกูกูจะทำอะไรมึงเฮ้ย
ออกไป ออกไป
เฮ้ยกูเจ็บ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 
โอ
น่าจะเป็น้ผีผู้หญิง
สะพุสะเวสะพุสะ
โอ้
เวสะพุสะเวสะพุสะโสโสสสาอาอูโอ้โหไล่คาถาไปเลยฮะ
เวสะพุสะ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 ออกมาเวสะพุสะเวสะพุสะ
โอ้
เวสะพุสะ
ครับ
ตอนนั้น
แล้วพระเนี่ยจากพระท่านก็เป็นผู้ชายนึกออก
ออกมาออกมา
ค่ะ
ไหมเพศชายอ่ะ
ค่ะ
ร้องแบบเสียงเป็นเป็นผู้หญิงเลยนะ
เออ
ออกมา
ว้าย อย่างเงี้ยนะ
อ๋อเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะต้นเรื่องเนี่ยมาจากเพจแม่ทัพลิงนะครับแต่ว่าพอไปสืบค้นดูดีๆแล้วมาจากไลฟ์ เฟซบุ๊ค ของชมรมคนเลี้ยงผีอาจารย์ขุนกวีศรีสยามสำนักวิมานอสูร เฟซบุ๊ค ของอาจารย์ท่านนี้คุณคุณไหมเคยเป็นข่าวอยู่
คุ้นอยู่
อืม
อาจารย์ท่านนี้คุณคุณใช่ไหม
ค่ะ
ล่าสุดเลยครับ
ค่อยๆประคองลงมาเลย
ผู้สื่อข่าวที่ราชบุรีของ เวิร์คพอยท์ ฮะไปเจอตัวอาจารย์มาเรียบร้อยแล้วเลยถามว่ากลัวแม่ดราม่าเป็นฆราวาสไปรักษาผีให้พระ
ครับ
อาจารย์บอกแบบนี้ครับบอกว่าพระรูปนี้เนี่ยท่านน่าจะโดนของมานะฮะน่าจะโดนของมาแล้วทีนี้คือเหมือนกับว่า
อืม
ท่านอาการไม่ดีแล้วอ่ะแทบจะทำวัดทำอะไรไม่ได้สุดท้ายเลยมาขอความช่วยเหลือกับอาจารย์
ครับ
อาจารย์ก็เลยช่วยให้ไม่ได้แคร์ดราม่านะครับว่าเป็นฆราวาสแล้วมาจับศีรษะพระมาช่วยพระแบบนี้
อืม
อืม
สิ่งที่ทำก็คืออยากจะช่วยเหลือจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังนิดหนึ่งฮะ
อาตมาไม่ไหวแล้วเหมือนกับมีสิ่งที่ไม่ดีนะครับทำให้ขัดขวางการปฏิบัติ การปฏิบัติทางไปสู่นิพพานถูกไหมคือเขาต้องปฏิบัติคือการนั่งสมาธินั่งสมาธิไม่ได้เลยจะปวดทรมานเหมือนมีอะไรบางอย่างมาสิงมาแฝงมาอยู่ในร่างกายของเรา ก็คืออยากให้ผมช่วยเหลือผมบอกได้แล้วคือก็นั่งรถเมล์มานะอย่างตามคลิปที่มาจากศรีสะเกษถูกไหมก็จะมีวิญญาณที่เป็นผีพูดออกมาจากในจิตท่านที่ก็โดนแฝงมาโดยการส่งจากคนที่เขาก็ทำมาอาจจะเป็นของกินผมก็ไม่รู้หรืออาจจะเป็นผ่านมาทางทมทางลมทางพระพายหรืออาจจะการฝังหุ่นฝังรูปฝังรอยน่าจะเกิดจากการฝันฝังมากกว่านะคือการมัดหุ่นอะไรต่างๆนะผมก็นะ ก็มันเป็นการรักษานะ ถามว่าถ้าเกิดเวลาพระไม่สบายหรืออาพาธที่ไปรักษากับโรงพยาบาลถูกไหมล่ะ อืมโรงพยาบาลปั๊บท่านก็ต้องมีการขออนุญาตแล้วก็รักษาคือท่านไม่ไหวแล้วอะถูกปะล่ะไม่งั้นก็ต้อง
ไปฟังอีกหมอหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
หมอปลาครับ
เออ
หมอปลาบอกว่าคือถ้า
อ๋อ อยู่ราชบุรีเหมือนกันเนี่ย
อยู่เพชรบุรี
อ๋อ ใกล้ๆเหรอ
อ๋อหมอปลาอยู่เพชรบุรี
เพชรบุรีเพชรบุรี
ทางเดียวกันไหมอ๋อ
เออ
แต่หมอปลาบอกว่าคือผมมองว่าไม่เหมาะสมตั้งแต่พระบอกถูกผีสิงแล้วคือตามหลักคำสอน พระไม่ควรมางมงายเรื่องผีเรื่องสางทำไมไม่เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าอ่ะ
ครับ อืม
เอามานำบ้างนะฮะมองว่าไร้สาระสิ้นดีลองฟังนิดหนึ่งฮะ
ภูสะเวสะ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 ภูสะออกมาเวสะภูสะเวสะภูสะ
ผมถามว่า ชุด ผ้าเหลืองที่คุณห่มเนี่ยที่คุณศึกษาเนี่ยเขาก็สอนคุณแล้วแต่ทำไมคุณไม่เอาหลักคำสั่งสอนเนี่ยมาขัดเกลาความเชื่อที่มันไร้สาระ และประเด็นน่ะ พอเชื่อแบบนี้ปั๊บอ่ะแล้วญาติโยมก็จะคอยตามด้วยไหมมันก็คอยตามไปด้วยแทนที่จะเอาปัญญามาสอนให้คนเนี่ยให้พูดว่าไสยศาสตร์เรื่องคุณไสยเนี่ยไม่มีจริงแต่ตัวเองกลับเชื่อเสียเองส่วนพิธีกรรมบ้าบอคอแตกที่เราเห็นนั่นน่ะเราก็รู้ ก็ไอตัวของพระคิดว่าตัวเองโดนไสยศาสตร์ไอหมอคนนี้ก็เชื่อว่าตัวเองแก้ไสยศาสตร์ได้ ไม่มีอะไรหรอกครับ มันเป็นแค่ เขาเรียกว่าไงเรื่องไร้สาระ ผมมองนะ บวช ขัดเกลาเนี่ยเจออย่าบวชและให้คนเนี่ยไปงมงายตามเรา
อีกหมอหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
อันนี้หมอหมู คุณคุณไหม
ครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
อืม
แหมคดีแตงโมหมอก็พูดมาเยอะ
อ๋อ
ค่ะ
วันนี้หมอบอกว่าแนะนำได้คำเดียว
หมอเขาเชี่ยวชาญเรื่องผ่าศพไม่ใช่เหรอ
เรื่องผ่าศพ
ทาง
เออ
เชี่ยวชาญมาก
วิทยาศาสตร์ไง
แต่เรื่องนี้หมอบอกให้พระ ไปหาหมอกินยาดีกว่า
รักษาทางจิตดีกว่า
อ๋อ
รักษาอาการทางจิตแล้วอาจจะดีขึ้น
น่าจะเป็นอาการทางจิตเวช
น่าจะเป็นอย่างนั้นฮะ
อ้อ
แต่ถ้าตรวจสอบจากประวัติของพระสงฆ์รายดังกล่าว พบว่ามีอาการลักษณะเป็นคนที่หลงลืม ไม่ปฏิบัติกิจของสงฆ์แล้วมีลักษณะของการหูแว่วแล้วก็ประสาทหลอน ซึ่งในกรณีดังกล่าวนี้ผมคิดว่าในการรักษาที่สำคัญก็คือการเข้าพบแพทย์ ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะอาการทางด้านจิตเวชที่ต้องทำการรักษาด้วยการให้ยา ซึ่งกรณีการรักษาด้วยการให้ยานั้น จะช่วยให้พระสงฆ์ดังกล่าวได้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติ ส่วนในวิธีการรักษาที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน โดยที่มีการทำพิธีกรรมต่างๆนั้น ในส่วนตรงนี้ก็ถือเป็นเรื่องของความเชื่อ แต่คิดว่านะครับในการรักษาจริงๆ ควรจะต้องไปพบแพทย์
นั้นนะ
เหรอ
อ่ะประมาณนี้จะไปหมอปลาหรือจะไปหมอหมูก็ได้
เออ แต่ผี
ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
ผีไม่ได้เกรงใจผ้าเหลืองเลยนะโอ้
อืม แหม
<chuckles> หลวงพ่อ หลวงพ่อไม่ขลังโดนผีเข้า
ค่
ครับ
เออ
ะ